มาแล้วถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มาที่ไหนคะ
ABC Cooking Studio
น่ารักมากเลยอ่ะแต่
พอเคยเห็นที่อยู่ที่สยามแต่นานมากแล้ว
เออ
แล้วเขาก็ย้ายมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะเพราะว่า
เออ น่ารักดีอ่ะลองเข้าไปดูลงออนไลน์ไปแล้วจ้ะ
อ่ะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จองไว้อะค่ะ
ได้ค่ะ เป็นเมนูซูเฟ่นะคะ
ซึ่งพี่คริสยังไม่รู้เลยว่าเมนูซูเฟ่คืออะไร แต่คือชื่อมันดูเก๋
ไป
อ่ะ
ดีก็เลยซูเฟ่ก็กดไปเลย
แล้ววันนี้ครูคนที่จะสอนเรา
เจนเองค่ะ
ครูเจนค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราหยิบผ้ากันเปื้อน เตรียมตัวกันก่อน
เอ บี ซี Kids อะยูเด็กก็เรียนได้อ่ะเดี๋ยวก็ใส่นี้ก่อน
เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือค่ะ แต่งตัวก่อนได้เลย
ปึ๊บไปโอเคพร้อมแล้วค่ะตอนนี้เป็นการทำของหวานแบบง่ายๆค่ะวันนี้เราทำอะไรคะ
ในวันนี้นะคะเราจะทำเมนู Berry Soufflé Cheesecake ค่ะ วันนี้นะคะอันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการตีตัวครีมชีสกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็จะมีส่วนผสมอื่นๆตามมา
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือครีมชีส
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะอ่ะชีสเค้ก
อันนี้เป็น ครีมชีส
ครีมชีส
เอ่อครีมชีส
ค่ะใช่น้ำตาล นมสดกลิ่นวานิลา ไข่ น้ำเลมอน แล้วก็แป้งเค้กค่ะ
ส่วนผสมมีแค่นี้เองเหรออ่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มอะไรอันแรกคืออะไรก่อน
โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเจนให้แยกไข่ก่อนค่ะ
ค่ะ
ตอกเสร็จปุ๊บไข่ขาวเราใส่นี้
โอเค
ไข่แดงใส่นี้
อ๋อชีเคยทำรายการอาหารมาก่อนตาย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 อ๋อก็คือเทไปเทมาเทไปเทมาอย่างนี้ใช่ไหมคะคือถามก่อนค่ะว่าถ้าพลาด
โอ้โอ้โอ้
ถ้าพลาดเดี๋ยวเอาฟองใหม่ให้ค่ะ
ถ้า ขอบพระคุณค่ะ
ตั้งเปิดแนวตั้งเปิดแนวตั้งอ่าใช่ค่อยๆเปิด
เปิดแนวตั้งเปิดแนวตั้ง อ่ะเทไปออกไปออกไป
เออได้อยู่
ระวังไข่แดงแตกนะห้ามแตกนะ
แตกปุ๊บเริ่มใหม่
ไข่แดงห้ามแตกด้วย
ไข่แดงห้ามแตกเปิดออกไปเลยมือ
เลยเด้อ โอ้โอโอ้โอ
อยู่เนี่ยมันแตกเพราะว่าคนเนี้ยชีปักอยู่อ่ะ
เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม
อ๋อมันไม่มีที่กรองเหรอชีวิต
มันมัน
แตกไหมอ่ะได
อ่ะได้ละ
้
ได้อยู่ไข่ขาวเราจะพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มตีแล้วเนาะอันดับแรกนะคะใส่ตัวครีมชีสลงในกระมังก่อน
เออ
ใส่ตัวครีมชีสลงในกระมังก่อนค่ะ
ใช่
ทำไมพลอยดูคล่องแคล่วจังเลยฉันต้องไปหาพี่พลบ้างแล้วเนี่ย
ถัดไปเอาเครื่องตีค่ะ
อุปกรณ์เสริมเราชอบมากแต่ได้สิ่งที่อยู่ตรงนี้จังเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะผสม
เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง พี่พลบอกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนสครับเว้ยไอตัวน้ำตาล
น้ำตาล ง่ายมากเลยอุปกรณ์เสริมดี
เฮ้ยใช้เป็นประมาณนี้
ยังไม่ดีอีกเหรอคะยังไม่ดีอีกเหรอคะพี่ก็ใช้เครื่องเหมือนกันนะคะ
ดีแล้วค่ะ <laughs> เอาปิดเครื่องใส่ไข่ค่ะ
ทำกับข้าวเก่ง
ถัดไปใส่นมค่ะแบ่งใส่สองรอบนะคะใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตีให้เข้ากันแล้วใส่อีกครึ่ง
การใส่ทีละครึ่งคือ
จะทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันได้ง่าย
อ๋อค่ะแค่รู้สึกว่ามันก็น่าจะเหมือนกัน พี่กบเก็บคู่บ้างนะ เก็บคู่นะไม่ใช่เก็บ professional คนเดียวนะ
ไม่มีเขื่อน
คืนนี้กำลังเรียกกล้องมาหาเราอยู่เพราะว่า รู้สึกว่าพี่กบจะถ่ายแต่พลอยแล้วฉันจะดูห่วยมากซึ่งจริงๆไม่ใช่ เสร็จแล้วจ้าสวยงดงาม
ใส่น้ำในหม้อได้เลยค่ะ
เห็นมะ
มาร่อนแป้งกัน สะบัดแรงๆค่ะแรงๆแรงๆ
สะบัดแรงๆค่ะแรงๆแรงๆแรงๆ
แรงๆถัดไปเดี๋ยวเรามาตีเมอแรงนะคะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะตีไข่ขาวเปล่าๆเนี่ยให้มันเป็นฟองเหมือนฟองสบู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะแบ่งน้ำตาลใส่สองรอบใส่ครึ่งนึงลงไปตีให้เป็นยอดอ่อน เอาเท่านี้ก่อน
ไม่งงนะ
อ่ะ
พี่คริสไม่งงนะ
ไม่งงค่ะ
อ่ะปัดหัวตีลงไปค่ะเปิดเบอร์ห้าไปเลย เสร็จแล้วตีต่อด้วยเบอร์เดิมนะคะ อีกวิธีเช็คหนึ่งนะคะนอกจากจะเป็นเอ่อยอดตั้งๆแล้วเนี่ยเวลาคว่ำมันจะไม่ร่วงด้วย
ก่อน ก่อนจะมา step นี้ต้องชัวร์ก่อนนิดนึงนะ
ต้องชัวร์
ใช่
ไม่งั้นเริ่ม
โละเริ่มใหม่
ตัวซูเฟ่สังเกตว่ามันจะแบบค่อนข้างฟูนุ่มเนาะเพราะฉะนั้นความฟูนุ่มอะค่ะจะมาจากเมอแรงของเราเนี่ยแหละถ้าเราคนเยอะค่ะมันก็จะฟีบวิธีการคนเราจะตะล่อมแบบนี้นะคะ พลิกมือ แบบนี้ เราจะไม่คนแบบนี้เนาะอ่ะใส่ครึ่งหนึ่งค่ะแล้วลองตะล่อม
ค่ะ ไม้พายคือดีมากเนาะแบบมันแบบราบเรียบไปทุกอย่างเลยอะ
เขาบอกว่าคนทำขนมแบบพวกขนมหวานคือผู้หญิงดีๆนะสวยๆ ไม่ใช่เรา
ไม่ว่างค่ะ
คือไม่ทำโนจ้ะโนจ้ะ
ไม่ว่างค่ะสัดส่วนที่ให้มาต่อคนเนี่ยค่ะทำได้
ใช่
ห้าถ้วย
ห้าชิ้นใช่ค่ะ
โอ้ก็ใช้ของนิดเดียวเองนะไข่แค่ฟองเดียวแล้วก็น้ำตาลสิบห้ากรัม
อ่ะพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราคิดถึงการแบบขายของร้านต่างๆอ๋อ
นิดเดียว ยังไงคะ
มีกำไรว่ะพี่คริส
เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ต่อไปก็ไปเข้าเตาอบใช่ไหมคะคุณเจน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปอบกันหนึ่งร้อยห้าสิบองศายี่สิบนาทีค่ะ
กี่นาทีคะ ครบแล้วค่ะยี่สิบนาที เฮ้ยหอมมากฟูมากเลยอะ
เลิศอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะก็ยังร้อนๆอยู่เลยเอาออกมาจากถาดแล้วก็มาใส่ตะแกรงนะคะเพราะเราจะทำหน้า Berry Soufflé Cheesecake กันอะ
มาเริ่มตีนะคะจากตัวครีมชีสแล้วก็น้ำตาล ถัดไปเราจะร่อนตัวผงสตรอเบอรี่ลงไป
ใส่น้ำมะนาวค่ะหนึ่งช้อนเท่านั้น
อันนี้เป็นครีมสดนะคะเดี๋ยวเราไปใส่สองรอบ
สีน่ารักจังเลยเหมือนไอติม ใส่ลงไปในนี้เหรอคะ
อย่าอย่าบีบนะ
ต่อมาเป็นอะไรคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนะคะ ด้วยอันดับแรกเป็นครีมเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสตรอเบอรี่กับเอ่อบลูเบอรี่ในน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็จะมีถั่วพิสตาชิโอ แล้วก็ปักด้วยแผ่นป้าย เดี๋ยวเราจะบีบหน้าก่อนนะ
ให้ครูทำก่อนค่ะ
เหมือนง่ายนะพี่คริส
ดูเขาทำดูเหมือนง่ายใช่ไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
เนาะแค่นี้ก็น่ารักแล้วเนาะ
คิว อันต่อไปก่อน เดี๋ยวเละ เฮ้ย สนุกอ่ะ อย่างนี้ครูเจนถามหน่อยค่ะสำหรับคนที่แบบสนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่คือ ABC Studio เป็น Cooking Studio ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ จริงๆเรามีสองสาขา มีเซ็นทรัลเวิลด์กับเซ็นทรัลอีสต์วิล
อืม แต่จริงๆไม่ได้ทำแต่ขนมใช่ป่ะ มีทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีอาหาร
เมื่อกี้เห็นมีคนทำคิวซ่าด้วย
ใช่มีเป็นคอร์สอาหารค่ะ
อ๋อเออ จริงๆ ซื้อคอร์สไว้ก่อนได้ เช่นแบบ เออเหมือนซื้อคอร์สโยคะคลาสอะสิบสองครั้ง entry แล้วก็จะมาเรียนอันไหนวันไหนก็ต้องเข้าไปจองประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นการจองออนไลน์
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเจมากเลยนะคะที่มาสอนแบบว่าซูเฟ่ง่ายๆให้พวกเราได้แบบทำกัน
ขอบคุณค่ะ อืม สนุกสนุกสนุก
ใส่น้ำเลมอนเพราะอะไรพี่เจถามถามพี่หน่อย
ปุ้งกูโดนด่าทำไม น้ำเลมอนก็ต้องทำให้เปรี้ยวสิ
อ้าวไม่นึกว่ามันมีส่วนผสมนอกจากเปรี้ยวแบบว่าทำให้มันฟูหรือเปล่า